5 ปีแล้วที่ไม่ได้มีหนังสือออกใหม่ทำไมจะต้องอ่านประวัติผู้วายชน ไม่อ่านเผาไม่ได้หรือยังไง คนประเภทนี้ถึงแก่กรรมจะเอาความดีที่ไหนมาอ่าน มีคำตอบในคลิปนี้นะครับ ผู้ไปงานศพจะต้องฉลาดชีวิตเราก็เหมือนธูปนี่แหละ จุดแล้วนี่คือคำบริกรรมในการจุดธูปงานศพ เวียนเป็นวงกลม ไม่มีสิ้นสุด ไม่มีจุดจบ ถ้ายังมีกิเลสสงสารคนเขียนประวัติ เขาจะเอาอะไรไปประกาศเนาะอันนี้เขาเรียกว่าขุดเอาความดีที่พอจะมีอยู่ ลูกหลานนี่ฟังแล้วนึกไม่ถึงเลยว่าพ่อจะเท่ขนาดนี้ตอนตายเนี่ยนะ อย่างนี้ผู้ฟังก็เดาได้ว่าขี้เมา สวัสดีครับ วันนี้มีคำถามหลักๆ ซึ่งผู้คนนิยมถามว่าทำไมในงานฌาปนกิจศพ หรือว่าพระราชทานเพลิงศพจะต้องอ่านประวัติผู้วายชน ไม่อ่านเผาไม่ได้หรือยังไงคำถามข้อที่สองจะแทรกกลอนในประวัติผู้วายชนนี่จะแทรกอย่างไรถึงจะดูเชื่อมโยงดูต่อเนื่องดูเหมาะสมดีคำถามที่สามคนทำมาหากินไม่ได้เข้าวัดปฏิบัติธรรมในสายตาผู้คนมองว่าเป็นคนไม่ดี เวลาคนประเภทนี้ถึงแก่กรรมจะเอาความดีที่ไหนมาอ่าน ถ้าจะบอกว่าให้ไปสู่สวรรค์ก็ละอายที่จะพูด พิธีกรไม่กล้าจะพูด และจะพูดอย่างไร ก็จะมีคำตอบในคลิปนี้นะครับ เนื่องจากว่าเคยพูดใน YouTube ก่อนๆ เรื่องการอ่านประวัติผู้วายชนแบบมีกลอนแทรก แล้วมีผู้ฟังติดใจอยากจะได้เป็นเอกสาร แล้วขอมา ก็เลยปริ้นใส่กระดาษ A4 ส่งให้หลายคน ก็หลายแต่หลายคนเข้าก็เลยมาคิดว่าเราเขียนสัก 20 แบบทำเป็นเล่มเลยดีไหม เพราะว่า 5 ปีแล้วที่ไม่ได้มีหนังสือออกใหม่ ปีนี้มาค้นพบวิธีพิมพ์ที่สะดวกคือให้พูดใส่ลายแล้วลายพิมพ์ให้เลย อันนี้ก็สะดวกขึ้น หนังสือที่แต่งใหม่เนี่ยเสร็จเมื่อวันที่ 21 สิงหาคม 2567 นี่เอง ชื่อว่าสคริปต์ประวัติผู้วายชน 60 ตัวอย่างแบบมีกลอนแทรก นี่คือเล่มนี้ครับ ที่ว่า 60 ตัวอย่างมาจาก 20 แบบ 20 แบบนี่แบบไหนบ้าง ก็คือตามลักษณะของผู้วายชน เริ่มตั้งแต่เป็นชาวบ้านเป็นชาวไร่ชาวนา เป็นข้าราชการประจำข้าราชการที่เกษียณอายุราชการ เป็นนักการเมืองพ่อค้าคหบดีจนถึงพระสงฆ์วิถีชีวิตของผู้วายชนที่เราเป็นพิธีกรนะก็จะอยู่ในลักษณะ 20 แบบนี้ ก็แบบละ 3 ตัวอย่าง ก็เลยเป็น 60 ตัวอย่าง อันดับแรกจะขอตอบคำถามที่ว่าทำไมจึงต้องมีการอ่านประวัติผู้วายชน ไม่อ่านไม่ได้หรือ ก็ขอตอบว่า อย่าลืมว่า ในงานศพนั้น เขาเรียกว่างานบำเพ็ญกุศล เขาไม่เรียกว่างานบุญนะ กุศลนี่แปลว่าฉลาด ผู้ไปงานศพจะต้องฉลาด กลับจากงานศพจะต้องได้ความรู้กลับมา ต้องฉลาดมากขึ้น สังเกตสิ พิธีฌาปนกิจศพจะต้องมีการแสดงธรรมทุกงาน ทุกศพ ผู้ฟังธรรม ก็จะได้ความรู้กลับมา คือฉลาดขึ้น ยกเว้นไม่ฟัง มัวแต่นั่งคุยกัน มัวแต่นั่งถามข่าวกัน ก็จะเท่าเดิม และมีปริศนาธรรมมากมายในงานศพ เช่นจุดธูปหนึ่งดอก ท่านสอนคนจุดธูปว่าชีวิตเรา ก็เหมือนธูปนี่แหละ จุดแล้วไฟไหม้ สักพักหนึ่งก็จะดับสิ้นไปเหมือนธูป ที่ไฟดับแล้ว ชีวิตเราก็เหมือนกัน จะต้องตายแน่ๆ ท่านจึงให้บริกรรมว่าอวัตสังมยามริตพัง ซึ่งแปลว่า ฉันต้องตายแน่นอน นี่คือคำบริกรรมในการจุดธูปงานศพ การเวียนเมรุ ก็เวียน3 รอบ ก็คือวัฏฏะ กิเลส กรรม วิบาก เวียนเป็นวงกลม ไม่มีสิ้นสุด ไม่มีจุดจบ ถ้ายังมีกิเลส เพราะฉะนั้น การอ่านประวัติผู้วายชน เราจึงมาเน้นสอนธรรมะให้ผู้ไปงานศพได้ฉลาด โดยเราเน้นคุณงามความดีของผู้วายชน เพื่อให้ผู้ไปร่วมงานได้ รำลึกถึง และให้ย้อนพิจารณาตัวเอง ว่า มีธรรมะอย่างนั้นหรือยัง หรืออย่างอื่นหรือยัง ผู้ไปงานศพจะได้รำพึงว่า เวลาเราตาย เขาจะเขียนประวัติเราอย่างไรเนาะ สงสารคนเขียนประวัติ เขาจะเอาอะไรไปประกาศเนาะ นี่เกิดสังเวช เกิด สลดใจจึงเกิดฉลาดขึ้น และ รีบทำคุณงามความดี นี่คือประโยชน์ของการอ่านประวัติในงานศพ เสมือนหนึ่งว่าได้ถือเอาศพเนี่ย เป็นอุปกรณ์ เป็นสื่อ เป็นอุทาหรณ์ ในการเผยแผ่ธรรมะก็ว่าได้ อย่างพระที่ไปชักผ้าเนี่ย ท่านก็ถือว่าศพ เป็นอุปกรณ์สอนกรรมฐาน สอนการพิจารณาสังขารว่าสังขารไม่เที่ยง เพราะฉะนั้นการอ่านคุณงามความดีของศพนั้น เนื่องจากเวลามีน้อย ผู้คนก็ไม่ชอบฟังอะไรที่มันยาวๆ ต้องกระชับ เจาะจงเลือกเอาคุณงามความดีที่เด่นชัดมา 2-3 เรื่อง ยกตัวอย่างในเล่มนี้ ได้ยกตัวอย่างคุณพ่ออุดมแบบที่ 14 ว่าเป็นคนใจบุญ ชอบบริจาค ชอบเสียสละ ก็เลย จำกัด ความดีเป็นคำคล้องจองในแบบที่ 14 ว่า เอื้ออาทรเป็นนิจมีจิตเสียสละมีธรรมะในหัวใจ แล้วก็เขียนคุณงามความดีให้อยู่ในกรอบนี้ไม่ไปที่อื่น ไม่พูดเรื่องอื่น และในเล่มนี้ก็จะแสดงวิธียกกลอนมาประกอบอย่างเหมาะสม คือเชื่อมโยงกับความดีงาม หรือบรรยายขณะใกล้สิ้นลมหายใจ เพื่อให้เกิดธรรมสังเวชหรือสังเวคะ สลดหดหู่ใจในสังขาร จะแทรกกลอนอย่างเหมาะสมอย่างไร ลองดูตัวอย่างแบบที่ 14 ซึ่งตอนแรกก็บรรยายไปนะครับ บรรยายไปบรรยายไป แล้วกลอนก็จะมาแทรกในตอนที่บรรยายไปว่าคุณพ่ออุดม คิดว่าควรมีการแบ่งปัน มีการเสียสละ ให้แก่ผู้อื่นและส่วนรวม ทรัพย์สินเงินทองเป็นของนอกกาย ไม่สามารถติดตัวไปได้ในภพหน้า คุณพ่ออุดมได้ยึดหลักคำสอนทางศาสนา เรื่องจาคะหรือการเสียสละ และได้สอนลูกอยู่เป็นประจำว่ากุศลใดไหนเล่าเท่าจาคะ เสียสละแบ่งปันเห็นเป็นนิจสิน เสียสละอารมณ์ร้ายใจมนทิน เสียสละทุกสิ่งสิ้นเข้าสู่ธรรม นี่คือการแทรกครั้งที่หนึ่งเรียกว่ากลอนประกอบคุณงามความดี การแทรกกลอนครั้งที่สองในแต่ละแบบ คือกลอนที่บรรยายตอนใกล้สิ้นลมหายใจ แทรกตอนที่ป่วยหนักแล้ว หมอและพยาบาล ได้พยายามเต็มที่แล้ว อย่างกรณีคุณพ่ออุดม ก็ได้กล่าวเชื่อมโยงไปว่าคุณพ่ออาการหนักมาก หมอแจ้งแล้วว่าเป็นมะเร็งต่อมลูกหมาก สร้างความเศร้าโศกเสียใจให้แก่บรรดาลูกๆ แต่เนื่องจากครอบครัวนี้อยู่ใกล้ชิดพระศาสนา คุณพ่อได้สอนธรรมะอยู่ตลอดเวลา เนื่องจากเป็นครอบครัวที่เข้าใกล้ธรรมะ จึงพอจะทำใจได้ว่าเป็นธรรมดาของโลก ทุกสิ่งทุกอย่างล้วนเป็นอนิจจัง อนิจจังสังขารไม่เที่ยงหนอ มีเกิดก่อเจ็บกายใกล้อาสัน เพียงนอนรอสิ้นลมตรมชีวัน หัวใจนั้นจะหยุดเต้นเห็นกับตา ลองยกตัวอย่างแบบอื่น แบบที่หนึ่ง คุณพ่อทองมาการจันดา ที่ว่าอาการหนักมากเหมือนกัน แต่สีหน้าท่านเรียบเฉย ปล่อยวาง ไม่คร่ำครวญ ไม่วุ่นวาย อยู่กับลมหายใจที่แผ่วเบา ลงไปทุกที เหมือนกับว่าคุณพ่อคงจะกำหนดสติที่ลมหายใจเหมือนที่พ่อได้เคยกระทำมาตลอดชีวิต แม้ร่างกายมิวายโศกโรครุมเร้า แต่ใจดังเทพเจ้าเข้ารักษา แม้สุขภาพร่างกายจะโรยรา แต่ใจดังเหล็กกล้าพาอดทน สังเกตดูนะครับ การยกกลอนมาแต่ละครั้งนี้ จะเชื่อมโยงกับข้อความข้างต้น ส่วนการแทรกกลอนครั้งที่3ไม่ยาก เพราะเป็นการแทรกกลอนไว้อาลัย หลังจากถึงแก่กรรมเนี่ยจะเกิดความเศร้าโศกเสียใจให้กับลูกหลาน เมื่อเกิดเป็นความเศร้าโศกเสียใจแล้ว อารมณ์ของการอ่านกลอน ก็จะอยู่ในอารมณ์เศร้าโศก ผมเรียกกลอน ครั้งที่3นี้ว่าเป็นกลอนไว้อาลัย มีทั้งไว้อาลัยในพิธีฌาปนกิจศพธรรมดา และไว้อาลัยในพิธีพระราชทานเพลิงศพ กลอนไว้อาลัยนี่อาจจะหลายบทหน่อย บางทีก็2บางทีก็3บท ลอง ฟังดู กลอนไว้อาลัยในแบบที่7นะครับ สุดใจรักภักดีวันนี้หนา ด้วยน้ำตาโศกสันและหวั่นไหว กตัญญูรู้คุณอุ่นดวงใจ สุดอาลัยส่งพ่อให้ได้ไปดี ขอกุศลผลบุญสุนทรเลิศ สิ่งประเสริฐพ่อสร้างทางสุขี ดลให้พ่อสู่ฟ้าสุขาวดี สถิตที่สุขสันต์ นิรันดร์เทินอีกครับ นอกจากไว้อาลัยแล้วก็ยังเป็นการส่งดวงวิญญาณไปในตัวถ้าทำอย่างนี้ทั้ง 20 แบบ รวมแล้วจะมีกลอนอยู่ มากกว่า 150 บท 1 บทมี 2 บาท 1 บาท มี 2 วรรคนะครับ เรื่องสุดท้ายจะตอบคำถามว่านายกเนี่ยมัวแต่ทำมาหากินไม่เข้าวัดเข้าวา หรือว่านางขอมัวแต่ปรนนิบัติแม่ซึ่งติดเตียงมา 20 ปี ไม่ได้เข้าวัดเข้าวา แล้วพอถึงแก่กรรมเนี่ย จะเอาความดีที่ไหนมาอ่าน เอาความดีที่ไหนมาเขียนล่ะครับ และถ้าจะบอกว่าส่งดวงวิญญาณไปสู่สวรรค์ คนพูดก็ละอายที่จะพูดนะเพราะคิดว่าไม่มีคุณงามความดีครับ แล้วจะพูดยังไงครับคำถามเหล่านี้นะจะมีคำตอบอยู่ในเล่มนี้ ซึ่งตั้งใจตอบคำถามด้วยแบบที่ 16 ถึง 20 ในแบบที่ 16 ถึง 20 นี้เป็นลักษณะผู้คนที่มัวแต่ทำมาหากิน อายุน้อยๆแต่ถึงแก่กรรมด้วยอุบัติเหตุบ้างโรคภัยไข้เจ็บบ้าง จะไม่มีคำว่าให้ขึ้นสวรรค์ แต่จะมีข้อความที่ว่าให้ไปสู่ภพภูมิที่ดี หลีกเลี่ยงคำว่าสวรรค์ นะครับ ยกตัวอย่างแบบที่ 20 นายสามีอาชีพทำนา และก็เป็นคนนวดจับเส้นเก่งด้วยพรสวรรค์ การไปนวดเนี่ยผู้ไปนวดต้องจ่ายเงินนะ ก็โดยทั่วไปนะ เป็นอย่างนั้น คนที่ไม่มีเงิน นายสาก็นวดให้ จริงๆก็อยากได้เงินนั่นแหละ แต่คนจนจริงๆนี่ไม่มีเงินมาให้ ถือแตงกวามาหนึ่งลูก นายสาก็นวดให้ เราจึงขุดเอาความดีตอนที่นายสานวดฟรีนี่ครับ นานๆทีจะมีสักครั้งหยิบขึ้นมา เราไม่ได้มุสา เราหยิบขึ้นมาว่านายสาเป็นคนทำประโยชน์ เป็นคนชอบช่วยเหลือคนอื่น หยิบมาเลย อันนี้เขาเรียกว่าขุดเอาความดีที่พอจะมีอยู่นะครับและยกธรรมะมาประกอบให้ดูดีการชอบช่วยเหลือคนอื่นนั้นในทางธรรมะเรียกว่าอัตถจริยาคือการช่วยเหลือเกื้อกูลสังคมและผู้อื่นโอ้โหเท่มากครับ ลูกหลานนี่ฟังแล้ว นึกไม่ถึงเลยว่าพ่อจะเท่ขนาดนี้ตอนตายเนี่ยนะ ญาติก็ดีใจ ญาติพอใจ ในการอ่านประวัติผู้วายชนนั้นผู้วายชนต้องดูดีอย่าไปเขียนอะไรที่มันดูไม่ดีเช่นเขาไปรับจ้างทำงานในกรุงเทพก็ไม่ต้องพูดว่ารับจ้างมันดูต่ำให้พูดว่า ไปประกอบอาชีพที่กรุงเทพมหานครหรือว่าไปทำงานที่กรุงเทพมหานคร ถ้านายสาเนี่ยเป็นคนชอบดื่มสุราก็รู้อยู่ว่านายสาเป็นคนดื่มสุรานวดได้มาก็ไปซื้อเหล้าเราก็อย่าไปเขียนอะไรที่มันเข้าไปทางนั้นเช่นว่านายสาเป็นคนรักสนุกเป็นคนชอบเพลิดเพลินอย่างนี้ผู้ฟังก็เดาได้ว่าขี้เมานะครับ อันนี้คือศิลปะในการที่จะเขียนประวัติผู้วายชนและแทรกกลอนเข้าไปอย่างเหมาะสมซึ่งมีรายละเอียดอยู่ในเล่มนี้นะครับซึ่ง เป็นหนังสือเล่มใหม่ของผมและขอแนะนำหนังสืออื่น5เล่มเดิมที่มีอยู่แล้วประกอบสำหรับท่านที่ฟังผมเป็นครั้งแรกนะครับ
เล่มแรกชื่อว่าศิลปะการพูดและการเป็นพิธีกร หรืออีกชื่อหนึ่งว่าคัมภีร์พิธีกร5มิติ ในเล่มนี้ จะมีครบเครื่องเริ่มต้นจากด้านการพูดการใช้ภาษา ถ้าพูดผิดก็เป็นการลดระดับตัวเอง มีครูคนหนึ่งเคยสอนเด็กว่าไทยธรรมนี่ให้อ่านว่าเขาสอนเด็กว่าอ่านไทยธรรม ครูคนหนึ่งกล่าวคำถวาย แทนที่จะบอกว่าอิมานิไปกล่าวว่าอิมินามันน่าอายไม่ออกสื่อด้วย มิติที่สองคือมิติในด้านศาสนา เรื่องศาสนพิธีนี่วางพื้นฐานให้เพียบเลยในหนังสือเล่มนี้ 20 กว่าหน้า เริ่มจากการจัดทำบุญทำกุศลงานมงคลอวมงคลการใช้ด้ายสายสิญจน์การอัญเชิญพระพุทธรูป เพื่อให้พิธีกรได้มีความรู้พื้นฐานก่อน แล้วจึงไปถึงเรื่องอาราธนาอะไรมีวิธีการท่องจำอย่างไรไม่ให้ผิดครับนี่คือมิติทางด้านศาสนา มิติที่3คือมิติด้านระเบียบประเพณีวัฒนธรรม เอามาให้ท่านได้ดูเลย พิธีพุทธาภิเษกมงคลสมรสอย่างเงี้ยกฐินพระราชทาน แม้แต่ความเชื่อของคนไทยที่ว่าเวลาวางศิลาฤกษ์เวลาประกอบพิธีที่เป็นมงคลจะหันหน้าไปทางทิศไหน ก็เอามาไว้ในเล่มนี้เป็นเรื่องของประเพณีวัฒนธรรม มิติทางสำนักพระราชวัง เรื่องเครื่องทองน้อยธูปเทียนแพ เรื่องการเปิดกลวยการวางพานพุ่มอะไรต่างๆเหล่านี้ มีมากมายนะครับมิติสุดท้ายคือมิติในด้านระเบียบราชการการเป็นพิธีกรนั้นถ้าจะให้เรียบร้อยต้องพยายามจัดแบบราชการหรือว่าใกล้เคียงแม้แต่เวลาพูดบางทีคำพูดบางคำไม่ใช่ราชการอย่างคำว่าคุณนายเนี่ยไม่เป็นภาษาราชการต้องเรียกว่าภริยาหรือภรรยาตามฐานะวิธีการจัดงานของราชการเขาจะมีระเบียบแบบแผนที่เป็นชัดเจนเช่นที่กรวดน้ำที่จะเอามาวางนี่ต้องเช็คก่อนว่ามีน้ำจริงไหมเวลาเดินไปถวายจตุปัจจัยธรรมเขาก็มีวิธีการที่จะให้ทั้ง9ท่านเดินไปพร้อมกันยกถวายพร้อมกันถ่ายภาพถ่ายวิดีโอออกมาสวยงามมากนี่เป็นแบบราชการนี่คือ5มิติเล่มที่2คือ600คำถามซึ่งบรรยายมา 400-500 ครั้งเนี่ยผู้ถามก็ถามมากมายเก็บคำถามไว้มารวบรวมเป็นเล่มเช่นถามว่าสันทนาการกับนันทนาการใช้คำไหนกันแน่อะไรลักษณะอย่างเนี้ยเป็นคำถามที่ไปพบในภาคสนามก็เอามารวบรวมไว้ได้600คำถามต่อไปรวมที่เด็ดเกล็ดการพูดเล่มนี้ก็เป็นการแสดงการพูดแสดงถึงการเตรียมให้พร้อมซ้อมให้ดีท่าทีให้สง่าไปจนถึงสุดท้ายยิ้มแย้มแจ่มใสบุคลิกภาพของการพูดเล่มนี้นึกถึงภาพวิทยากรอาจารย์ทองสุขเป็นวิทยากรบรรยายอยู่บนเวที3ชั่วโมงบ้าง6ชั่วโมงบ้างใช้มืออย่างไรเวลาจะเล่าเรื่องตลกแสดงอย่างไรทำสีหน้าอย่างไรอยู่ในเล่มนี้ครับเรียกว่ารวมที่เด็ดเกล็ดการพูดหรือบางคนก็จะเรียกเล่มนี้ว่าผงชูรสการพูดเล่มต่อไปครับรวมภาษิตข้อคิดคำคมอันนี้รวมบทกลอนคำคมพุทธภาษิตต่างๆของชาวพุทธที่มักจะอ่านผิดก็เขียนคำอ่านให้ถูกด้วยแล้วยังรวมไปถึงหลัง10ล้อสมัยก่อนที่มีวรรณกรรมเช่นหยาดเหงื่อทุกหยดเพื่ออนาคตของน้องเมียอย่างเนี้ยวรรณกรรมท้าย10ล้อซึ่งทำให้เกิดอารมณ์ขันได้ก็รวบรวมไว้สุดท้ายก็มาเพิ่มคำกลอนในงานศพเมื่อกุมภาพันธ์ 2567 นี้เองเพิ่มเข้าไปเพราะว่าทุกวันนี้งานฌาปนกิจศพก็ดีงานพระราชทานเพลิงศพก็ดีพิธีกรส่วนใหญ่มักจะอ่านกลอนในตอนเกริ่นนำหรือในตอนไว้อาลัยแทบทุกงานพิธีกรก็เลยจำเป็นต้องมีกลอนที่หลากหลายไม่ใช่กลอนเดียวอยู่ทุกงานก็เพิ่มเข้าไปแล้วครับรวมทั้งหมดและหนังสือเล่มนี้จะมี170หน้าเล่มสุดท้ายคือรวมมุกประยุกต์ใช้อันนี้เหมาะสำหรับการนำมุกต่างๆไปกล่าวแทรกในการประชุมทางกึ่งทางการที่ซีเรียสเอาเรื่องขำๆไปแทรกบ้างหรือว่าในการบรรยายมีมุกประกอบมุกไม่ใช่มุกล้วนๆนะครับเป็นการกล่าวเนื้อหาก่อนแล้วค่อยโยงเนื้อหานั้นไปหาตัวอย่างที่เป็นมุกเป็นบุคลาธิฐานรวมแล้วก็ประมาณ300มุกนับจากที่เคยใช้มาแล้วว่า อะไรบ้างที่เรียกเสียงหัวเราะได้ประมาณ300มุกครับทั้งหมดทั้งปวงนี้ก็เป็นชุด5เล่มรายละเอียดท้ายของวิดีโอนี้นะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ